สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับนาแก่นเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของเพิ่นสาวหนิงได้ยินชื่อเสียงของเพิ่นเนาะค่ะเรื่องลือว่าเพิ่นฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ และรอบเมื่อกี้ เพิ่นก็ฝัน46เข้าเต็มๆเนาะค่ะถือกันเบิดบ้านค่ะสาวหนิงก็เลยตามชื่อเสียงเรียงนามนั้นมาเนาะค่ะมาหาเพิ่นหอดเฮือนหอดซ่านค่ะ ค่ะแต่ก่อนสิไปฟังความฝันของนาแกนสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ และตอนนี้สาวนิ้งก็ได้เดินทางมายังบ้านของนาแกนแล้วค่ะ แล้วก็มาหอนเฮือนหอดซ่านเพิ่นแล้วค่ะ ค่ะและนาแกนเพิ่นก็ได้เว้าสู่ฟังข่าวๆเนาะค่ะ ว่า เพิ่นเห็น เพิ่นฝันเนาะค่ะบ่แม่นเห็นเพิ่นฝันค่ะฝันว่าผีเจ้าที่สองผัวเมียมาเขียนเลขใส่หน้าต่างให้เพิ่นค่ะ และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของนาแกนพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ แต่ เลขของนาแกนนี่เพิ่นว่าเด็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของนาแกนพร้อมๆกับสาวนิ้งเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับนาแกนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สัวัสดี
บ
น้าแกนครับสวัสดีครับ
ค่ะนาแกนค่ะ
ครับ
ครับมามือนี้สิให้เลขเด็ดครับ
ให้เลขเด็ด
ครับ
งวดก่อนนี่46ติบ่ครับ
เต็มๆเลยครับ
เต็มเต็มเลย
ครับ
ติดตาม ด่วนครับผมยินข่าวบ่พลาดเนาะครับเอาไปฝาก FC พี่แก่นหรือว่านาแก่นต้องเฮาครับ
ครับ
ฝันว่าจังไดครับ
แน่นอนครับฝันเองครับ
ฝันดี
ฝันไอ้ว่า มี เจ้าที่เจ้าทานมาบอกครับ
เจ้าที่
ครับ
โอ้ เจ้าที่อยู่ไสครับนี่
ก็อยู่นี่ล่ะแถวน้ำปลาน้ำดอนเฮานี่แหละครับ
อืม อยู่ในป่านี่เนาะ
ครับ
ครับผม เป็นลักษณะใดครับเจ้าที่เจ้าทางนี่
เป็นมาเขาฝันเขาหยังนี่แหละครับ
มาเข้าฝัน
ครับ
งวดก่อนนี่เพิ่นมาเข้าฝันบ่หรือจังไดครับ
เออก็ นั่นแหละครับ ตามที่บอกไปแหละครับ
โอ้ มาบอกอีกงวดนี้
ครับน่าจะนำจะซ้ำอยู่นะครับ
ครับผม น่าจะซ้ำอยู่
ครับ
เป็นผู้เฒ่าหรือ ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้เฒ่าผู้ชายครับเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับ
ก็น่าจะเป็นผัวเมียล่ะครับ
เป็นผัวเมีย
ครับ
มาสองเลยบ่ครับนี่
ครับ
อืมครับผม ผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางสองผัวเมียเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นมาเฮ็ดแนวใดครับ
ก็มาฝันเขาฝันธรรมดานี่นะครับมาบอกเลขนี่นะครับ
บอกเลย
ครับ
ได้เพิ่นจดให้หรือเพิ่นเว้าครับนี่
ก็แม่นสิแม่นเขียนให้ล่ะครับ
เขียนใส่ๆครับ
ก็น้ำหน้าต่อหน้าต่างแหละครับ
เขียนใส่หน้าต่าง
ครับ
ครับผม เลขสองตัวหรือสามตัวครับผม
สามตัวครับ
สามตัว
ครับผม
ป๊าดถูกเพิ่นเอาหยังเขียนครับ
ก็น่าจะเอาเป็น พวกท่านไฟล่ะครับ
เอาขีดถ่านไฟ
ครับ
อย่าว่าบ่าวแอมเราทงสอด้วยครับ FC เพราะว่าเพื่อความละเอียดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อความละเอียด เขียนสามตัวเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวไหนครับนาแก่นตัวไหนครับ
ก็เป็น917ล่ะครับ
917
ครับผม
917เขียนใส่หมองไหนครับเขียนใส่หมองไหน
อันละครับนะครับ
หน้าต่างบ้านนี่บ่ครับ
แม่นครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ก็26ครับ
บ้านเลขที่26
ครับ
เลขสองตัวเพิ่นเขียนบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็บ่ได้เขียนนะครับเป็นแค่บ้านเลขที่เฮาซื่อครับ
เขียนแต่สามตัวเนาะ
แม่นครับ
ครับผม บ้านเลขที่26ครับ FC 26ก็สวยงามแต่อย่าลืมหมุนลงเป็นเลขเก้านำเนาะนะแก่น
แม่นครับแม่น
ครับ โอ้แน่นอนแน่นอน917ที่บ่
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ชมที่พิจารณาเบิ่งล่ะครับ
ครับผม เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ล่ะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับ นักแก่นของเฮาครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นขอกินนั่นกินนี่บ่อยากได้ส่วนบุญบ่หรือจังไดครับ
ก็บ่ว่าหยังได้ล่ะครับ
บ่ว่าหยัง
ครับ
เขียนแล้วก็หนีเลย
ก็ไปตัวครับเขา
โอ้ครับผม
เพิ่นมาให้โชคแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม นี่แหละครับอยู่ในป่าในดอนนี่แหละครับ FC เนาะเพราะว่านาแก่นเพิ่นก็ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าเลยแม่นบ่ครับนี่เนาะท่งนาครับผม
แม่นครับทำอยู่หน้าแล้ว
ครับผม อยู่หน้าครับบ่ได้ขึ้นบ้านสร้างบ้านอยู่หน้าเลยครับท่านผู้ชมอยู่เดียวๆครับทั้งข้างนี่ก็บ่มีบ้านคนเนาะครับท่านผู้ชม ครับเจ้าที่สองผัวเมียมาให้โชคใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทีมงานเบาแอมเอาทงสิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ครับขอบพระคุณนาแก่นหลายๆครับที่ให้แนวทางตัวเลขเด็ดๆ3ตัวบนแล้วก็บ้านเลขที่เด็ดๆเนาะครับเนาะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับพี่แก่น มีโชคใหญ่ต่อเนื่องครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนาแกนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้าแก่น ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของนาแก่นค่ะ ค่ะนาแก่นเพิ่นฝันว่าเจ้าที่สองผัวเมียเนาะค่ะมาเขียนเลขใส่หน้าต่างให้เพิ่นค่ะ ก็คือเลข917 917ค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เลขที่บ้านของเพิ่นเนาะค่ะ2626ค่ะงวดวันที่1พฤศจิกายน2566ค่ะก็นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางตัวเลขความฝันของนาแก่นที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ก็อย่าลืมเด้อค่ะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกลับหัวค่ะ อย่าลืมตัดเลนเนาะค่ะตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังเทื่อได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่กับนาแกนค่ะ นี่ก็เป็นคลิปแรกของนาแกนเนาะค่ะ คลิปแรกแหกมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ